สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับอยู่ที่สะเตาเหมือนเดิม โอ้ ต้องติดสติ๊กเกอร์ครับ <coughs> เพื่อผ่านทาง จะได้รู้ครับว่ารถวิ่งงาน อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ย เย็นจริงๆเลยเนี่ยโอ้โห <laughs> กลับรถก่อน วันนี้มาเช้าครับเจ็ดโมง แต่ถามว่าเช้าตรู่ไหมก็เขาวิ่งกันตั้งแต่หกโมงอ่ะ เพราะว่าวันนี้ผมก็โอ้โหกว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จเนาะ ต้องล้างรถอีกครับ ล้างรถ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ล้างแต่กระบะครับหัวมันสะอาดอยู่แล้ว แล้วก็ เช็ดนู่นนี่นั่นเช็ครถ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะต้องอัดจาระบีเนียบนะครับเริ่มแล้ว เริ่มมีเสียง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องอัดแล้วครับ วันนี้น่าจะวิ่ง ยี่สิบกว่าคันนะครับ รถก็ทั้งหมดก็ตอนนี้มีสิบเก้าคันนะครับ สิบเก้าคัน น่าจะ ปิดรับแล้วมั้ง หรือว่ายังรับอยู่ไม่แน่ใจครับ ต้องถามเท่าแก่นะครับ คนอยากมาวิ่งเยอะอยู่นะแต่ว่ารถมันเยอะ ปัญหามันก็เยอะครับ กระจายแต่ว่าแบบวางแผนงานดีมากครับต้องกระจายรถให้ทันก็ กระจายรถไปสองฝั่งครับไปฝั่ง ฝั่งทาง จะมีสองฝั่งนะครับทางทิศเหนือของอำเภอแล้วก็ทางทิศใต้ของอำเภอทางทิศเหนือก็จะเป็น วัดนะครับเทวัดทางทิศใต้เทอบตครับแต่ผมว่าจะเลือกไปอบตเพราะว่า มันไม่ติดไฟแดงแล้วก็ ถ้าถ้าถ้าไปทางวัดอ่ะมันจะติด ติดรถเยอะครับติดตลาดเพราะว่าวันนี้เปิดเปิดเปิดเรียนด้วยวันจันทร์ ถ้าเราไปทางอบตมันจะเป็นทางเหมือนทางกลับบ้าน นั่นแหละมันจะไม่มีรถครับ ทางสวนกลับมันจะไม่มีรถ แล้วก็ ถนนมันก็อีก ไม่มีไฟแดงแล้วก็โล่งกว่าด้วยครับถนนมันโล่งกว่า ถ้าไปทางตลาดตรงตลาดมันจะแคบ ตรงตลาดมันจะวิ่งยากหน่อย รถเรามันใหญ่ด้วยไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า มีโรงเรียนทั้งสองฝั่งครับ ไปฝั่งไหนก็เจอโรงเรียนครับ ไม่ต้องห่วง น้ำมันก็วันละยี่สิบลิตร วันนี้ผมเติมไปละยี่สิบลิตร ประหยัดอยู่นะ วิ่งบ่อเนี่ยถ้ามันไม่ได้บืนมากอ่ะเมื่อวานผมบืนมากแล้วน้ำมันมันก็หมดเกลี้ยงเลยไง แต่วันนี้ว่าจะลองแบบไม่ให้มันติดดูไม่ให้มันต้องควันดำอ่ะ ส่วนมากจะกินน้ำมันกับที่เทครับบ่อไม่ค่อยกินหรอกทางมันหนืดก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ได้หนืดมากขนาดนั้นอะ ส่วนมากที่เทแหละ กินน้ำมัน โห ติ๊กเกอร์ครับสะเต่า ได้เบอร์สิบสี่ครับโอ้โห <laughs> เต็มกล่อง โอ้ อ้าวมาได้ระเบิด ดันดันไม่ได้บ่ ยกเลยบ่ ท้ายระเบิดครับโอ้โห ยับเลย ท้ายมันชอบระเบิดนะเวลาใส่ ใส่ไปปุ๊บเหมือนมันลื่นอะ แล้วดินสมองด้วยเอ้ยไม่ใช่ดินสมองดินโคลนอะ มันก็ดัน มันก็ตุ้ม เบิดออกเลยครับ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> รถไถยังไม่มาเลย วิ่งได้วิ่งไปก่อนครับทาง <laughs> ว้า ทางมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยช้ำรถเท่าไหร่นะทางเนี่ย ส่วนมากมันจะช้ำแต่ที่เท แต่ถ้าทำที่เทแบบ เทลงหลุมเหมือนที่บาราเนะมันก็ไม่ช้ำรถหรอก อันนี้เขาให้ถอย ถอยเทเลย มันมีแมคโครอยู่นะแต่เขาให้ถอยเท แบบนี้มันก็ช้ำ ถ้าทำแบบเทเทบนคอนกรีตอย่างเงี้ย มันไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยบอกว่าไม่ได้ช้ำอะไรเลยครับ เหยียบเบาๆเองขึ้นแล้ว ถ้าเราไม่เล่นอ่ะถ้าเล่นมันก็ไม่ขึ้นนะครับต้องเหยียบแรง ไปเทอบตครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพจพี่นนท์รถดั้มซิ่งแล้วก็เพจรถดั้มสวยๆโซนบ้านกวดครับ